ชว์เบิ่งดู มีกระเป๋าอย่างแน่
เอามาสอง
อ่าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อันดับแรก
มีแก้
unbox ให้ดูเลย
แล้วก็น้ำหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าได้จะใช่ไหม
แท้แดยาพาราเอาไหมคะ
เปิดได้เหรอ
ไม่ยึดหนูเนาะยาพารา
เอาอะไรมาบ้างลูก
หนูมีเบตาบีนหนึ่ง
เราขออนุญาตนะคะ
เป็นคนซุ่มซ่ามค่ะ เป็นคนซุ่มซ่าม
ถามเลย
พี่ดาคนตาไม่สามารถเป็นอาวุธได้หรอกนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่รีวิวทีละอย่างรีวิวทีละอย่าง
อ่า
โอเค
เอาทีละคนเอาทีละคน
โอเค โอเค
ว้าหนูส่งมอบก็ได้ค่ะ มันติดมา โอเค เดี๋ยวหนูกลับมาเอานะคะ
จะได้คืนไหมคะ
รีวิวทีละคนมีอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้สามารถบัตรได้เนาะ
มันคืออะไร
brush on ค่ะ
brush on
มาได้
อ๋อแกมฝาด
นี่ค่ะ ตัวดัง primer กันแดดแตงโมค่ะ ครีมนิดหน่อย ร้อน แล้วก็กระจกค่ะ แล้วก็ นิดหน่อย แล้วก็ อันนี้หนูกะว่าจะเอามามัดผมแต่ว่าหนูโดนตัดแล้ว มีประมาณนี้นะ.